สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่1ในเทศกาลมหาพรตนะครับ เราเข้าสู่เทศกาลมหาพรตกันแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเป็นวันพุธรับเถ้า พี่น้องท่านใดที่ไม่มีโอกาสไป ร่วมพิธีมิสซาเสกและโรยเถ้าในวันพุธที่ผ่านมานะครับโดยปกติ วันอาทิตย์เราไปวัดวันนี้คุณพ่อหลังพิธีมิสซาก็จะโรยเถ้าให้แก่เราเป็นสัญลักษณ์ว่าเราขอน้อมรับ40วันมหาพรตมาไว้ในชีวิตเพื่อจะใกล้ชิดกับพระเยซูเจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้นนะครับพ่อขอเริ่มหัวเรื่องเทศกาลมหาพรตสัปดาห์ที่1แบบนี้นะครับ มนุษย์ไม่ได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้นแต่มีชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ มหาพรตมี6สัปดาห์40วันนะครับสัปดาห์หนึ่ง7วัน7 6 42นะครับแต่มี40วัน เริ่มตั้งแต่วันพุธรับเถ้าเพื่อมุ่งสู่ปัสกาการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า ชัยชนะแห่งการไถ่บาปนำมนุษย์ให้รอดพ้น พอพูดถึงมหาพรต40วันเราต้องมีปลายทางอยู่ที่ปัสกาการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านะครับ ดังนั้นนับจากนี้ไป บทอ่านที่1ทุกอาทิตย์จะเล่าถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์แห่งความรอดในพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์หมุดหมายสำคัญ ตลอดประวัติศาสตร์แผนการไถ่กู้ของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรามนุษย์ เขาก็ใช้สำนวนว่าเป็นหมุดหมายคือเหมือนปักหมุดลงไปเหตุการณ์สำคัญสำคัญ6สัปดาห์6เรื่อง บทอ่านที่1นะครับ6เรื่องเป็นหมุดหมายสำคัญเป็นเรื่องสำคัญสำคัญที่จะนำเราไปสู่การ กลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เพราะฉะนั้น บทอ่านที่1ในวันนี้เรื่องแรกเขาเอาเรื่องอะไรมานะครับเขาเอามาจากหนังสือ เฉลยธรรมบัญญัติ วันนี้เป็นวันอาทิตย์แรกเริ่มต้นเอ่ยถึงบรรพบุรุษของชาวอิสราเอลว่าพวกเขาเคยเป็นชนอารัมเร่ร่อน ชนอารัมเร่ร่อนคนนั้นก็คืออับราฮัม ชนอารัมเร่ร่อน เราเคยรู้แต่ว่าอับราฮัมออกจากเมืองเออร์คือดินแดนบาบิโลนปัจจุบันคือประเทศอิรักนะครับเดินขึ้นทางเหนือแล้วก็ลงมายังแผ่นดินปาเลสไตน์ แต่เขาเรียกอับราฮัมว่าบรรพบุรุษของชนอารัมเร่ร่อน ชาวอารัมปัจจุบันนี้คือประเทศซีเรียนะครับ เขาพูดถึงอับราฮัม พวกเขาเคยเป็นชนอารัมเร่ร่อนชนอารัมเร่ร่อนคนนั้นคืออับราฮัม ที่จริงชาวอารัมหมายถึงชาวซีเรีย แต่แคว้นซีเรียอยู่ทางเหนือของดินแดนปาเลสไตน์อ๋อ คืออับราฮัมเดินขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็ลงมาแผ่นดินปาเลสไตน์ ทางเหนือเนี่ยมันคือดินแดนซีเรีย เขาก็เลยตีว่าอับราฮัมเป็นชาวอารัมเร่ร่อนเดินทางลงมานะครับ พวกเขาเคยเป็นชนอารัมเร่ร่อนชนอารัมเร่ร่อน คนนั้นก็คืออับราฮัม ที่จริงชาวอารัมหมายถึงชาวซีเรีย แต่แคว้นซีเรียอยู่ทางเหนือของดินแดนปาเลสไตน์ อับราฮัมเคยออกจากบ้านเกิดเมืองนอนที่เมืองเออร์ เดินทางขึ้นทางเหนือ แล้วมาตั้งหลักแหล่งอยู่ที่บริเวณที่สมัยต่อมาคือแคว้นซีเรียอ๋อนี่แหละครับ แต่ก่อนนั้นมันยังไม่ใช่แคว้นซีเรียแต่ว่าอับราฮัมเนี่ยมาปักหลักอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาเรียกคนที่อยู่ตรงนั้นว่าชนอารัมนะครับแล้วก็ เป็นชนอารัมที่เร่ร่อนยังไม่ได้ปักหลักอยู่ที่ไหนนะครับ ปรากฏว่าอับราฮัมออกจากบ้านเกิดเมืองนอนเมืองเออนะครับมาจนกระทั่งปักหลักอยู่ที่ปัจจุบันก็คือแคว้นซีเรียแต่ตอนนั้นเขาเรียกชนอารัมนะครับ ก่อนจะเดินทางลงมาสู่ดินแดนอียิปต์และกลับขึ้นมาปักหลักอยู่ที่ดินแดนปาเลสไตน์ปัจจุบัน อับราฮัมเดินลงไปในอียิปต์แล้วก็ขึ้นมาอยู่ตรงดินแดนปาเลสไตน์ นะครับ ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่มีชาติอิสราเอล เพราะเพิ่งจะมีอับราฮัมเพียงครอบครัวเดียว ที่พระเจ้าทรงเรียกเขาให้มาติดตาม บทอ่านที่หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่โมเสส เวลาเข้าไปสู่ดินแดน จะพาเขาพอออกจากประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็จะให้เขาเข้าสู่แผ่นดินพระสัญญานะครับ โมเสสก็บอกกับประชากรชาวอิสราเอลนะครับว่าเวลาเขามาถวายเครื่องบูชาให้พูดอย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า เหตุการณ์ที่โมเสสสอนประชาชนว่าเวลาท่านจะนำของมาถวายแด่พระเจ้ายังพระแท่นบูชา ให้ส่งกระจาดของถวาย เมื่อสมณะรับกระจาดแล้วอย่าเพิ่งปล่อยมือ ให้พูดดังนี้ บรรพบุรุษของข้าพเจ้าเป็นชาวอารัมเร่ร่อน เขาลงไปที่อียิปต์อาศัยอยู่ที่นั่นอย่างคนต่างถิ่น แล้วก็เป็นเนื้อหาต่อมาที่เราอ่านกันในพิธีมิสซาวันนี้ซึ่งเดี๋ยวมีเวลาพ่อจะอ่านนะครับ ผู้ถวายเล่ามาจนถึงตอนที่บอกว่า จนพวกเขาได้เข้ามาอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญาที่มีน้ำผึ้งและน้ำนมอุดมสมบูรณ์ ที่พระเจ้าประทานให้แก่พวกเขา แล้วจงวางกระจาดลงเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่าน และกราบนมัสการเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน พ่อก็เลยถือโอกาสอ่านนะครับว่าหมุดหมายแรกหมุดหมายที่หนึ่งเนี่ยเขาเขียนให้เราอ่านยังไงบ้าง พี่น้อง สมณะจะรับกระจาดจากมือของท่านนำไปวางไว้หน้าพระแท่นบูชาขององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน ท่านจะต้องประกาศถ้อยคำเหล่านี้เฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านว่า บรรพบุรุษของข้าพเจ้าเป็นชาวอารัมเร่ร่อน เขาลงไปที่อียิปต์และอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างคนต่างถิ่น มีจำนวนน้อยแต่ได้กลายเป็นชนชาติใหญ่ มีกำลังและจำนวนมากที่นั่น ชาวอียิปต์ทำร้ายพวกเราข่มเหงเราและบังคับให้เราเป็นทาสอย่างทารุณ แต่เราร้องเรียกหาองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของบรรพบุรุษของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงฟังทอดพระเนตรเห็นความทุกข์ทรมานความยากลำบากและการถูกกดขี่ของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงใช้พระหัตถ์ทรงฤทธิ์และพระอานุภาพยิ่งใหญ่ ทำเครื่องหมายอัศจรรย์และปาฏิหาริย์น่าสะพรึงกลัว ช่วยเราออกจากอียิปต์และทรงนำเรามาที่นี่ประทานแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลอย่างอุดมสมบูรณ์นี้ให้แก่เรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้านำผลผลิตแรกของแผ่นดินที่พระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้านั้น มาถวายแด่พระองค์ แล้วท่านจะวางกระจาดลงเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และกราบนมัสการเฉพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน นี่คือหมุดหมายแรกนะครับเรื่องราวที่เท้าความว่าบรรพบุรุษของเขาคือชาวอารัมเร่ร่อนคืออับราฮัม เดี๋ยวพบกันช่วงที่2ครับ
ลืมตัวท่านเพื่อผู้อื่น แล้วเขาจะไม่ลืมท่าน ดังนั้นสิ่งใดที่ท่านอยากให้ผู้อื่นกระทำแก่ท่าน จงกระทำสิ่งนั้นแก่เขาก่อน
เราได้อ่านหมุดหมายแรกบทอ่านที่1ไปแล้วนะครับมาดูบทอ่านที่2จดหมายนักบุญเปาโล อัครสาวกถึงชาวโรมนะครับ ช่วยเราให้ปักตาไปยังจุดหมายปลายทางของเทศกาลมหาพรต นั่นคือ ปัสกาของพระเยซูเจ้า แม้บัดนี้เราเพิ่งเริ่มต้นเทศกาลมหาพรตก็จริง แต่มหาพรตเป็นเพียงทางผ่าน เพื่อมุ่งสู่การกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า เป็นชัยชนะต่อบาปและความตาย นักบุญเปาโลเขียนถึงชาวโรมบอกว่า ถ้าท่านประกาศด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความเชื่อในใจ ว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ท่านก็จะรอดพ้น ถ้าท่านเชื่อ ถ้าท่านยอมประกาศออกมาด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และมีความเชื่อในใจว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย ท่านก็จะรอดพ้นโอ้เพราะนะครับนักบุญเปาโลนี่พูดดีมากเลยนะครับถ้าท่าน ยอมรับด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อด้วยใจ ว่าพระองค์ทรง กลับคืนพระชนมชีพท่านจึงจะรอดพ้น พระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เพราะพระองค์เสด็จกลับคืนพระชนมชีพชนะความตาย แต่เราจะรอดพ้นได้ก็ต่อเมื่อเราเชื่อด้วยส่วนลึกภายในจิตใจ และประกาศออกมาภายนอกด้วยปากของเรา บัดนี้การกล่าวถวายพระพรแด่พระเจ้าการเรียกขานพระนามของพระองค์ผู้ใดประกาศความเชื่อเช่นนี้ก็จะได้รับความรอดพ้นด้วยกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวยิวหรือไม่ใช่ชาวยิว และบุญเปาโลจึงบอกในพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่า ทุกคนที่มีความเชื่อในพระองค์จะไม่ได้รับความอับอาย พระองค์เท่านั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคน ประทานพระพรมากมายให้แก่ทุกคนที่เรียกขานพระนามพระองค์ เพราะทุกคนที่เรียกขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะรอดพ้น ถ้าท่านประกาศด้วยปากว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า และเชื่อด้วยใจว่าพระองค์พระเป็นเจ้าทรงทำให้พระองค์กลับคืนพระชนมชีพท่านจึงจะรอดพ้น พระองค์เท่านั้นทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับมนุษย์ทุกคน ประทานพระพรมากมายให้แก่ทุกคนที่เรียกขานพระนามของพระองค์ เพราะทุกคนที่เรียกขานพระนามองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็จะรอดพ้น เราจะเห็นได้ว่าบทอ่านที่หนึ่งประชากรชาวอิสราเอล เมื่อเข้ามาถวายเครื่องบูชาพวกเขาต้องประกาศ ถึงการที่พระเจ้าทรงช่วยให้รอดพ้นจากการเป็นทาส ออกจากประเทศอียิปต์ เข้าสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา ที่เต็มไปด้วยน้ำผึ้งและน้ำนม พวกเขารอดตายจากความยากลำบาก ในฐานะเป็นประชากรของพระเจ้า บทอ่านที่สองมาในสมัยของพระเยซูเจ้าด้วยบุญเปาโลบอกว่าท่านหรือใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นชาวยิวอีกต่อไปแล้ว หากเขาเชื่อในส่วนลึกของจิตใจว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้า กลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย และประกาศออกมาด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่าน จึงจะรอดพ้นในฐานะเป็นลูกของพระ เราเชื่อบทอ่านที่หนึ่งกับบทจดหมายนักบุญเปาโลสำเร็จแล้วนะครับ เวลาเขาเอาของมาถวายเขาต้องพูด นะครับว่าพระเป็นเจ้าทรงช่วยให้เขาพ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์มาสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาน้ำผึ้งและน้ำนม ปรากฏว่านักบุญเปาโลบอกว่า พวกท่านทุกคนไม่ว่าใครไม่ใช่เฉพาะชาวยิว ถ้าท่าน ประกาศด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้ายอมรับออกมาด้วยปาก และเชื่อในจิตใจว่าพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพท่านจึงรอด ขณะที่เราเริ่มต้นอาทิตย์แรกของเทศกาลมหาพรต เรากำลังรื้อฟื้นเหตุการณ์แห่งมหาทรมาน การสิ้นพระชนเพื่อจะไปถึงซึ่งการกลับคืนพระชนมชีพของพระเยซูเจ้า เพื่อเราจะเชื่อด้วยใจว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้พระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพ และประกาศออกมาด้วยปากว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า การเชื่อด้วยใจจะบันดาลความชอบธรรมการประกาศด้วยปากจะบันดาลความรอดพ้น พระวรสารนักบุญลูกาในวันนี้นะครับเล่าเรื่องการอดอาหาร40วัน นักบุญลูกาเป็นผู้เขียนหนังสือกิจการอัครสาวก ท่านเขียน2เล่มนะครับก็คือเขียนพระวรสารนักบุญลูกา เป็นตอนที่1แล้วพอจบแล้วพระเยซูเจ้ากลับคืนพระชนมชีพท่านก็เขียนหนังสือกิจการอัครสาวกเล่าว่าพวกลูกศิษย์ออกไปทำอะไรบ้างกิจการอัครสาวกนะครับ เพราะฉะนั้นนักพระคัมภีร์ตั้งชื่ออีกชื่อหนึ่งให้หนังสือกิจการอัครสาวกเล่มที่นักบุญลูกาเขียนเนี่ยเล่มที่2เนี่ย คิดตั้งชื่อว่าพระวรสารแห่งพระจิตเจ้า มันอยู่ในยุคสมัยของพระจิตเจ้าแล้วพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์แล้วแล้วพวกสาวกออกไปเทศสอนพระจิตเจ้าทรงนำเขาไปทำงานนะครับเพราะฉะนั้น กิจการอัครสาวกได้ชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพระวรสารแห่งพระจิตเจ้า เพราะนักบุญลูกาเน้นผลงานของอัครสาวกว่าเป็นผลงานของพระจิตเจ้าผู้สืบต่องานไถ่กู้มนุษยชาติขององค์พระเยซูเจ้า ขึ้นต้นบทพระวรสารนักบุญลูกาจึงบันทึกว่าดังนี้นะครับวันนี้เราอ่านขึ้นต้น เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม เนี่ยเขาขึ้นต้นอย่างนี้เลยนะ เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดน พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร นะครับ พระเยซูเจ้าจะเริ่มแผนการไถ่บาปมนุษย์ออกเทศสอนแต่พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปถิ่นทุรกันดาร พอพระเยซูเจ้าไถ่บาปมนุษย์กลับคืนชีพเสด็จสู่สวรรค์อัครสาวกออกเทศสอน พระจิตเจ้าอยู่กับพวกอัครสาวก แต่นี้เรากำลังอ่านตอนที่พระเยซูเจ้าออกเทศสอนนะครับในบุญลูกาบอกว่าเวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดน พระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร เดี๋ยวเราดูนะครับว่า เริ่มเทศกาลมหาพรตพระเยซูเจ้าทรง เริ่มการไถ่บาปมนุษย์พระจิตนำพระองค์ไปที่ไหน เดี๋ยวพบกันช่วงที่3ครับ
โลกของเด็กๆเป็นโลกที่ไร้พรมแดน เป็นโลกที่บริสุทธิ์สะอาดเหมือนกันหมด พวกเขาสื่อกันเองรู้เรื่องด้วยภาษาของเด็ก มาร่วมกันสร้างสรรค์พวกเขาให้เป็นคนดีที่มีคุณค่าต่อสังคมนะคะ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยใส่ใจในคุณภาพชีวิต
นักบุญลูกานี่เก่งนะครับพอพระเยซูเจ้าจะเริ่ม เทศสอนพระจิตทรงนำพระองค์เข้าไปในถิ่นทุรกันดาร พอพระองค์เสด็จสู่สวรรค์อัครสาวกจะเทศสอนพระจิตนำพวกอัครสาวกออกไปทำกิจการต่างๆเวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงได้รับพระจิตเจ้าเต็มเปี่ยม ทรงพระดำเนินจากแม่น้ำจอร์แดนพระจิตเจ้าทรงนำพระองค์ไปยังถิ่นทุรกันดาร นี่ขนาดยังไม่ใช่ยุคสมัยของพระจิตในช่วงเวลาที่อัครสาวกออกแพร่ธรรม ท่านยังเน้นถึงสองครั้งว่าพระจิตเจ้าทรงประทับอยู่กับพระเยซูเจ้า และทรงนำพระองค์เข้าไปยังถิ่นทุรกันดาร เพื่ออดอาหาร40วัน การผจญล่อลวงเรื่องอาหารเรื่องปากเรื่องท้อง ความอร่อยลิ้น เพราะมนุษย์ควบคุมลิ้นและความอยากอาหารของตนได้ยาก พระเยซูเจ้าตรัสตอบปีศาจโดยทรงนำข้อความพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่8ข้อ3มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น แต่มีชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำ ที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พระองค์พระจิตนำพระองค์ไปในถิ่นทุรกันดารอดอาหาร40วัน40คืนปีศาจก็มาผจญบอกว่าถ้าท่านเป็นลูกของพระ ท่านก็เสกก้อนหินให้เป็นขนมปังแล้วกินสิ พระเยซูเจ้าตรัสตอบด้วยพระคัมภีร์มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น แต่มีชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระยาเวห์ ปีศาจไม่ยอมแพ้พาพระองค์ขึ้นไปอย่างที่สูงนะครับ การผจญครั้งที่สองเป็นเรื่องทรัพย์สมบัติ อาณาจักรรุ่งเรืองฝ่ายโลกความโลภในข้าวของ มันพาพระองค์ขึ้นไปบนที่สูงแล้วก็ชี้ให้ดูอาณาจักรรุ่งเรือง แล้วก็บอกพระเยซูเจ้าว่าถ้ากราบไหว้มันมันจะยกอาณาจักรเหล่านี้ให้ การผจญครั้งที่สองเรื่องทรัพย์สมบัติ อาณาจักรรุ่งเรืองฝ่ายโลกความโลภในข้าวของ หากกราบไหว้มันมันจะยกอาณาจักรในโลกให้กับโลก แต่พระเยซูเจ้าตรัสตอบปีศาจ ด้วยพระคัมภีร์หนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ13ท่านจะต้องกราบไหว้องค์พระองค์ และสาบานโดยออกพระนามพระองค์เท่านั้น ท่านจะต้องกราบไหว้พระเจ้าเท่านั้นนะครับและออกพระนามสาบานพระนามของพระเจ้าเท่านั้น ปีศาจก็ไม่ยอมแพ้พาพระองค์ขึ้นไปบนยอดพระวิหารนะครับคราวนี้มันนำพระองค์ไปยังยอดพระวิหารและไปจน เรื่องให้ทดลองพระเจ้า ถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงกระโจนลงไปเบื้องล่างเถิด มันอ้างข้อความพระคัมภีร์2ข้อ จากเพลงสดุดี91พระเจ้าจะทรงสั่งทูตสวรรค์ให้พิทักษ์รักษาท่าน อีกข้อหนึ่ง ทูตสวรรค์จะคอยพยุงท่านไว้มิให้เท้ากระทบหิน แต่พระเยซูเจ้าทรงชนะมันด้วยการอ้างพระคัมภีร์ จากหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อ16ท่านจะต้องไม่ทดลองพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดังที่ท่านเคยทำที่มัสสา ทดลองไปว่าอะไรครับถ้าพระองค์ให้ผมเท่านี้ผมก็จะให้พระองค์เท่านั้น ถ้าพระองค์ทำอย่างนี้ให้ผมผมก็จะทำอย่างนี้ให้พระองค์ ชีวิตคริสตังไม่ใช่เป็นชีวิตที่เอาพระ มายื่นหมูยื่นแมวเราทำอย่างนี้ไม่ได้ พระเป็นเจ้าเป็นคู่ชีวิตของเรา คนในโลกอาจจะไปหา ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แล้วบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ให้เดี๋ยวจะเอาช้างไม้แกะสลักมาให้ เอาหัวหมูมาให้เอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาให้เราทำอย่างนี้กับพระเป็นเจ้าไม่ได้นะครับเพราะว่า พระเป็นเจ้าไม่ใช่ของยื่นหมูยื่นแมวแต่พระเป็นเจ้าทรงเป็นคู่ชีวิตของเรา พระเยซูเจ้าทรงประกาศว่าต่อไปนี้มนุษย์สามารถชนะการผจญพื้นฐาน3ข้อนี้ได้แล้วนะครับ การควบคุมความต้องการเรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องความโลภในทรัพย์สมบัติ และเรื่องการทดลองท้าทายพระเจ้า เพราะเข้าสู่ยุคสมัยแห่งพระเมสสิยาแล้ว พระองค์เสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ และชนะเป็นแบบอย่างให้แก่เราเป็นปฐมให้เราได้มั่นใจและเอาเยี่ยงอย่างพระฉบับแบบของพระองค์ พระองค์จะทรงเริ่มพระภารกิจไถ่บาปมนุษย์ ด้วยการปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระบิดา ปฏิบัติโดยพึ่งพาพระวาจาของพระเจ้า ในเรื่องการทดลองพระเจ้ายังมีลักษณะเหมือนเห็นพระเจ้าเป็นเรื่องยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยครับ ถ้าพระองค์ให้ผมเท่านี้ ผมก็จะถวายคืนให้พระองค์เท่านี้ ถ้าพระองค์ทรงฤทธิ์อำนาจสามารถช่วยผมในเรื่องนี้แล้ว ผมจะนำของถวายมาให้พระองค์เท่านี้ เราไม่สามารถนำพระเจ้ามาเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาตามศาลเจ้าต่างๆหรือดึงพระเจ้าลงมาเป็นเพียงของยื่นหมูยื่นแมว ได้เท่านั้นก็จะถวายคืนเท่านี้ พระเจ้าทรงถ่อมองค์ธรรมพันธสัญญาทรงลงมาเป็นคู่ชีวิตกับเรา มหาพรตจึงเป็นช่วงเวลาเหมือนแบบฝึกหัดให้เรารู้จักทำพีกรรม ต่อสู้กับความต้องการฝ่ายต่ำ ความอยากต่างๆในร่างกายและจิตใจ เราฝึกฝนทำ4ประการ 1. ทำพีกรรมแปลว่าฝืนใจทำความดีที่เราถอยหนีอยู่เสมอ ละเว้นความชั่วที่เราถลำตัวเข้าไปทำบ่อยๆ 2. อดอาหาร 3. ทำบุญทำทาน 4. ทำกิจเมตตาปราณี เมื่อฝึกฝนทำทั้ง4ประการนี้แล้วจะได้กล้าเสียสละตนเองแบบพระเยซูเจ้าทรงสละพระองค์เองบนไม้กางเขนและจะได้พบกับการกลับคืนชีพแบบพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนพระชนมชีพชนะความตายในปัสกาของพระองค์ อันเป็นจุดหมาย ในเทศกาลมหาพรต40 วันของเรานี้ อย่าลืมนะครับ ทำพีกรรม อดอาหาร ทำบุญทำทานทำกิจเมตตาปราณี สวัสดีครับ